มาแล้วขบวนสองห้าแปดนะครับมาในเวลาสองโมงสี่สิบเก้านาทีนะครับต้นทางน้ำตกปลายทางธนบุรีนะครับ พาลงสองฝั่งนะครับ ทางสถานีกลางนะครับ ครับอ่านป้อมนะครับ สี่สองสองเจ็ด ไปแล้ว สองห้าแปดน้ำตกธนบุรีครับไปแล้ว และสองห้าเจ็ดกับสองหกศูนย์เจ็ดสองห้านี่ไม่ทันยาวๆเลยนะครับหัวหลับนัดนอนไม่ตื่นเลยครับไปแล้ว